ก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปวันนี้พี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำชื่อเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้พี่ผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทแนะนำเพจนี้เลยพี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับในกิจกรรมของล่ามณีอีกนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาเจาะจง skin ระดับ Miracle ให้เรารู้เลยนะครับว่าต้องใช้งบกี่คูปองนั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คนเติม ROV เพียงใช้แค่ Open ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเองสามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดนาน สิบ เดือนหรือช่องทาง ไลน์ Official หรือ at richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายหรือจะเป็นบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆบัตร Grab LINE Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆต้องติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก
โอเคครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับก็ยังไงฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับผมเยอะๆหน่อยละกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมจะเสียคูปองอีกหนึ่งคลิปนั่นเองนะครับผมเพราะเมื่อวานเนี่ยได้ลงคลิปไปแล้วนะครับผมนะก็แต่ว่าจะเป็นการรีวิว skin แบบสุ่มสอง skin เนาะก็จะมี limited ส้มแล้วก็ ultimate นั่นเองนะครับตรงนั้นนะก็จะมีบางคนที่บอกว่าพี่ที่เอา skin Violet เอ่อ ultimate ไปนะครับผมนะบางทีมันลดราคาเนาะเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหลือ สองร้อย กว่าบาทนะครับตรงนั้นนะทุกคนเอออันนี้ผมไม่รู้จริงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่คิดว่าคุ้มแต่ในส่วนตัวผมนะที่ผมมีเจตนาทำคลิปแบบนั้นไปก็คือ ผมให้แบบผมมองโดยรวมนะครับว่าเออ skin ultimate เนี่ยถ้าเกิดขายราคาเต็มเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวไหนเนี่ยก็เอาแบบไม่ลดนะก็อยู่ที่พันสองนะครับผมนะซึ่งอีกไอ้ limited ส้มเนี่ยก็อยู่ในงบประมาณสัก สองสามร้อย ประมาณนี้นั่นเองนะครับถ้าเกิดแบบเป็นในกิจกรรมนะเออแต่พอมารวมกันแล้วเนี่ยผมสุ่มในงบประมาณไม่ถึง หนึ่งพัน คูปองนั่นเองนะครับนะซึ่งก็เลยมองโดยรวมว่าเออมันก็ค่อนข้างคุ้มนะเพราะว่า ultimate เนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวอื่นมันก็พันสองบางตัวมันก็ลดบางตัวมันก็ไม่ลดนั่นเองนะครับผมก็เลยลองสุ่มเป็นระดับระดับไปเนาะก็คือมองเป็นระดับ skin นั่นเองนะครับและเร็วๆนี้นะครับจะมีกิจกรรมแจก skin legend ฟรีนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่อยากรู้นะครับผมก็สามารถตามไปดูคลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับก็สรุปรายละเอียดกิจกรรมไว้แล้วนั่นเองนะครับผมนะโอเคโอเคนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้ากิจกรรมแล้วนั่นเองนะครับผมนะก็วันนี้เดี๋ยวจะมาเจาะลึกนะครับว่า skin ระดับ Miracle เนี่ยราคาเท่าไหร่นั่นเองนะครับเพราะว่ามีน้องๆถามกันมาเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งผมก็ได้ทำการ refresh จนมาเจอหน้า Miracle แล้วนั่นเองนะครับ refresh นะครับนะผมคิดว่าส่วนตัวเนาะมันก็ไม่ได้ออกยากจนเกินไปนั่นเองนะครับผมนะระดับ Miracle เนาะแต่ว่าบาง skin เนี่ยอาจจะออกยากนะครับอย่างเช่นเออรางวัลนะครับผมนะมันก็จะมี skin ทั้งหมดตามนี้นั่นเองนะครับผมนะก็จะมีแบบที่หายากๆเลยผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบไฮยาเตะนะครับแล้วก็มูลาเนี่ยอาจจะออกค่อนข้างยากนะครับผมนะแต่ว่าตัวเนี้ยผมมีแล้วเนาะผมก็จะออกแต่ว่าผมมาออกมาสาม skin เลยนะครับระดับ Miracle เนาะก็มีมอทอสเซลฟิตลิปโป้คือผมออกมาครบแล้วนะครับผมนะตรงนี้ก็อาจจะต้องใช้คูปองนะครับในการ refresh หน่อยแล้วกันนะครับแต่ผมก็เสียไปไม่ถึงเอ่อ ห้าสิบ คูปองได้นะทุกคนนะสำหรับการ refresh หา Miracle นั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมาสุ่มเอา skin ของ Rippo Miracle นั่นเองนะครับโอเคนะครับตอนนี้ผมต้องขอบอกก่อนนั่นเองนะครับผมว่าเอ้ย skin ระดับ Miracle เนี่ยก็ rate เนี่ยอาจจะอยู่ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็อาจจะไม่รู้แน่นอนว่าเออ skin อื่นๆเนี่ยมันจะเท่ากันหรือเปล่านั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะมาลองสุ่มมาดูแล้วกันเนาะโอเคผมเตรียมงบมาแค่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก คูปองนั่นเองนะครับผมนะถ้าเกิดสมมติว่าเป็นกิจกรรมตามล่าเนี่ยไม่ถึงสามไม่ถึง พันสามร้อย นะก็ลองลุ้นดูว่ากิจกรรมนี้จะถึงหรือเปล่าผมมีสุ่มฟรีอยู่เจ็ดครั้งนะครับก็เดี๋ยวจะลองสุ่มไปเลยครับผมนะสุ่มกันรัวๆครับผมสุ่มฟรีนะฮะไม่มีอะไรมากครับ โอเคก็สุ่มให้มันออกเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะ ไม่มีข้ามด้วยนะ <laughs> แอนิเมชันไม่มีข้ามโอเค
สุ่มไปผมดูซิว่าสุ่มไปแล้วเราจะเจอเหรียญอะไรที่เราต้องการหรือเปล่านะครับสุ่มฟรีนี่มันจะไม่ค่อยมีเหรียญที่เราต้องการเท่าไหร่นะฮะ มีสีส้มไหมสีส้มที่ต้องการไม่มีเลยนะสีเขียวก็แลกไม่ได้นะครับผมเพราะว่า Miracle เนี่ยมันจะใช้สีชมพูสีส้มแบบสามเหลี่ยมสีม่วงนะฮะแต่ส่วนใหญ่ที่ออกง่ายๆน่าจะเป็นสีเขียวนะที่คิดไว้นะครับผมนะออกง่ายๆเลยน่าจะเป็นสีเขียวนะเดี๋ยวเราค่อยเอาสีเขียวไปแลกนะครับ โอเคครับผมนี่ก็เป็นสุ่ม
ฟรีครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผมนะโอเคได้มาประมาณนี้นั่นเองนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราจะเป็นการเสียคูปองแล้วนั่นเองนะครับก็มีงบอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก คูปองนะครับสุ่มสิบครั้งไปเลยครับผมไม่ต้องแสดงอีกจัดไปครับ แถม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 ปาบโอเคได้แบบนี้มานะครับผมนะก็ขยับให้เราได้เห็นกันนิดนึงนั่นเองนะครับแต่ที่จริงอยากได้สีม่วงที่มีแค่สองอันนะผมคิดว่ามันอาจจะออกยากที่สุดนะสีม่วงนั้นนะ โอเคยังไม่ได้ครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราลองสุ่มไปก่อนเนาะ ดูซิว่าพันสามจะพอหรือเปล่า <laughs> คิดว่าอาจจะไม่พอด้วยนั่นเองนะครับผมนะถ้าเกิดไม่พอนี่มองว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้มนะครับเดี๋ยวเราลองใช้สีเขียวแลกก่อนละกันมันมีร้านค้าแลกมานี้นะครับที่เราต้องการคือสีส้มกับสีม่วงเอ้ยสีชมพูแล้วก็สีม่วงดูซิว่าสีเขียวสามารถแลกได้หรือเปล่าอ๋อนี่ไงสามารถแลกสีส้มนี้ได้นะเนี่ยเห็นปะส้มแบบเดียวกันนะครับเราก็ลองดูนะครับว่าอันไหนมันขาดเยอะที่สุดนะครับสีม่วงนี่ก็ใช้เยอะสีชมพูเราขาดน้อยมากเอ้ยเราขาดเยอะมากนะฮะ ดูซิสีชมพูเราขาดเยอะมากโอเคครับผมสีชมพูเราสามารถใช้อันนี้แลกได้นะครับผมนะใช้สิบเอ็ดอันแลกเปลี่ยนได้สองอันนะครับนี่แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะแลกสีชมพูไปก่อนเนาะ โอเคแล้วเราก็เดี๋ยวเราลองสุ่มเพิ่มไปก่อนดูซิว่าเป็นแบบไหน เราก็ต้องลองดูงบแบบนี้ทุกคนนะเรามาสุ่มเอาแบบประหยัดเอาแบบที่มันพอดีนั่นเองนะครับ โอเคขาดสีส้มสีม่วงม่วงก็ไม่ออกเลยนะครับลองสุ่มไปสักทีนึงครับให้มันขยับขึ้นอีกหน่อย ได้อะไรมีสีออกมาไหมโอเคได้สีม่วงมาหนึ่งสีชมพูมาหนึ่งโอเคตอนนี้ผมครบและสำหรับสีม่วงแล้วก็สีชมพูนะครับเดี๋ยวเราจะมาตามล่าเอาสีส้มกับสีม่วงนะครับคิดว่าน่าจะแลกพอนะครับ เอ้ยเอ้ยผมไม่ซื้อผมไม่ซื้อผมเอาแค่นี้พอนะครับผมไหนเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเก็บสีส้มก่อนละกันสีส้มใช้สีเขียวแลกได้หรือเปล่า สีส้มอ่าสีส้มใช้สีเขียวแลกได้นะดูสิ อ่าได้มาสองครับผมตอนนี้ขาดอีกอ่าเรียบร้อยขาดสีส้มขาดอีกหนึ่งครับใช้สีเขียวแลกไปนะครับ นี่โอเคแบบนี้สีเขียวเอ้ยสีส้มครบแล้วเนาะแล้วก็เหลือสีม่วงนะครับสีม่วงดูซิว่าใช้อะไรแลกได้นะครับสีม่วงสีม่วงอ๋อสีม่วงใช้สีส้มแลกได้เหมือนกันเห็นไหมแล้วเรามีสีส้มพอดีต้องสามสิบเอ็ดอันยังไงก็พออยู่แล้วนะครับแลกไปแล้วผมยังไงก็พอ นี่แค่นี้เองนะทุกคนนะก็สำหรับ Miracle นะครับผมนะราคานะครับ อันนี้คือผมแบบเอาแบบประหยัดสุดๆเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ แล้วทุกคนดูผมเหลือสีส้มอีกต้อง ยี่สิบ อันนะครับ สามารถแลกได้อีก ห้า อันนะครับผมนะซึ่งสีส้มเนี่ยใช้แค่ สิบเอ็ด อันนะครับในการแลกสีม่วง ห้า อันเลยนะทุกคนนะก็ประหยัดคูปองไปได้อีกค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าอันนี้คือผมคิดว่าน่าจะประหยัดที่สุดแล้วนะครับสำหรับ skin Miracle ตัวนี้นะครับผมนะผมเสียคูปองไปแค่น่าจะประมาณ หนึ่งพัน นิดๆไม่ถึง หนึ่งพัน คูปองเดี๋ยวจะสรุปให้แล้วกันนะครับก็ผมหมดคูปองไปประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับอันนี้สลับ skin Miracle นั่นเองนะครับผมนะก็สลับตัวอื่นนะครับนี่ก็สามารถแลก Miracle ของเออซานิสตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผมคิดว่ามูลาดนะครับผมไฮยาเตะนะครับหรือว่า skin อื่นๆเนาะผมคิดว่าก็อาจจะแลกได้เหมือนกันเนาะอาจจะแบบหรือว่าอาจจะเพิ่มขึ้นแต่ว่าก็อาจจะเพิ่มขึ้นไม่เยอะนะครับก็ยังอยู่ในงบที่ถูกกว่าเราไปซื้อในเว็บอยู่ดีนั่นเองนะครับก็สำหรับ Miracle เนี่ยผมคิดว่าน่าจะค่อนข้างคุ้มพอสมควรนะครับนี่มาสุ่มให้ดูกันจะๆเลยนะงบพันนิดๆนะครับถ้าเกิดเป็นตามล่าหา skin เนี่ยงบประมาณ พันสองร้อย นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นกิจกรรมบนเว็บเนี่ยถูกสุดอะที่ผมเคยเจอนะสำหรับ Miracle ก็อยู่ประมาณ พันห้าร้อย พันสี่ร้อย ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะอันนี้ผมไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะเดี๋ยวก็หาว่าไม่คุ้มอีกนะครับแต่ส่วนตัวคิดว่าคุ้มแล้วกันก็กดแลกเปลี่ยนไปเลยครับผม นี่ประมาณนี้นะครับได้ลิปโป้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับใครที่กำลังหาข้อมูลอยู่นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับผมนะจะเป็นประโยชน์นะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับบางคนที่อยากจะสุ่ม skin ระดับ Miracle และยังไม่รู้งบที่แน่นอนนั่นเองนะครับวันนี้ผมก็มาจัดให้แล้วนั่นเองนะครับผมก็ยังไงฝากกดไลค์นะครับผมนะเป็นกำลังใจให้กับผมคนนี้ด้วยละกันนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมเนาะใครดูคลิปจนจบบ้างคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับ GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ แล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.